อีกสองดอก โอ้ย พี่น้องครับ เห็ดก่อแดงแกง ใกล้สิเต็มตาแล้วครับพี่น้องครับ ลุ้นนำกันอีกเด้อครับ โอ้ย พี่น้องครับ เกือบสองจูมครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดสู่ผู้สู่คนครับ FC ในประเทศและต่างประเทศเนาะครับเนาะ พบกับบ่าวคร ลูกอีสานครับ ในเสาร์วันที่ 15 กันยายน พ.ศ. 2566 ครับ มื้อนี้เฮาก็มาหมายเก่าครับ มาภูจองคือเก่าครับ เขตตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลเฮาครับ ไปลุ้นไปรับชมกันเลยครับ ว่าภูจองนี่หลังจากฝนตกเมื่อคืนนะครับเนาะ เมื่อคืนสิมีเห็ดหยังเกิดให้บ่าวครพอได้เก็บให้พี่น้องเบิ่งได้เบิ่งครับ ไปลุ้นไปรับชมกันเลยครับผม ไปเลยครับ เข้าป่าผู้เดียวครับ ไปลุ้นนำบ่าวครเด้อครับ พี่น้อง FC สุผู้สุคนครับ เฮาย่างมาขึ้นมาหัวหนองนะครับเนาะ กับฝนก็สิมาอีกแล้วครับผม ไปลุ้นไปรับชมกันเลยครับ
ฝนก็จะตกอีกแล้วครับผม เป็นเห็ดนางแลครับ ชุดแรกของเฮาครับ เห็ดนางแล เห็ดหน้าแลนะครับเนาะ อีกแล้วครับผม จุ่มๆ เลยครับผม กำลังงามครับพี่น้อง จุ่มน้อยครับ จุ่มกำลังพอดี แกงแซ่บๆ โอ้ย พี่น้องครับ สีขาวๆ เลยครับ เอาบ่ได้ครับ เอาได้แต่ดอกเปล่านะครับเนาะ ครับผม ครับ มาพีครับผม อุ้ยครับพี่น้อง พอดีแกงหวานๆครับ รุ่นหัวหอยสลี หอยจูบนะครับเนาะ หอยสลีน้อย ชุดแรกของเราครับผม ถือว่าสุดยอดแล้วครับ เอาอีกแล้วครับหนึ่งดอก สองดอกเท่านี้ครับผม ทำบ่าวครมาเลยครับ งามๆเลยครับผม หนึ่งครับ เกิดบ่ค่อยเป็นหมู่ครับ ห่างๆครับมื้อนี้ แต่ว่าดอกงามนะครับเนาะ สามจูมครับ ลุ้นนำบ่าวคอนไปเรื่อยเด้อครับพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนครับ ว่าบ่าวคอนสิโชคสิหมานบ่ครับมื้อนี้ เปิดใบตองออก อุ้ย อุ้ย จุ่มๆเลยครับผม อุ้ย เหงาเลยครับผม ฝนก็ตกมาอีกแล้วครับ จักบ่าวคอนสิถ่ายได้โดนปานใดครับผม ลุ้นนำกันไปเรื่อยครับ อุ้ย พี่น้อง เป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยครับผม มื้อนี้เสียงบ่ออกปานใดครับมื้อนี้ ตากฝนเนาะครับเนาะ อีกสองดอกครับ จุ่มๆเลยครับผม ครับพี่น้อง เอ้ย เปิดใบตองออกครับ ใบตองเพิ่นหนาเนาะครับเนาะ หนังแล่อย่างเดียวครับผม โอ้ย งามขนาดพี่น้อง ขายาวขนาด แกงนี่สุดยอดเลยแหละครับนี่ จุ่มนี่สามดอกครับผม เก็บม้วนๆ เลยครับ ท่ามกลางสายฝนตกริน เห็ดผึ้งว่า อู้ เห็ดผึ้งเขาแคนครับผม สวยๆ เลยครับ เห็ดหน้าแหล่ โอ้ หมู่นี่ครับ แถวเลยครับผม เก็บนำกันเด้อครับพี่น้องเอฟซีครับ เก็บเห็ดซอยบ่าวคอนครับมื้อนี้ บ่าวคอนก็ฟ้าวคือกันครับ ย้านฝน <laughs> ฝนก็โยดลงอยู่แค่ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเลยครับผม เก็บเห็ดฟ้าวนำฝนเนาะครับเนาะ ฝนตกทุกวันเลยครับ เห็ดผึ้งดำครับผม โอ้ย สองดอกนี่แกงอิ่มเลยครับพี่น้อง โอ้ย พี่น้องครับ เห็ดกอแดงแกงหวานครับ ใหญ่ๆ สวยๆ เลยครับผม นี่ครับ ดอกนึงทางนี้ครับ เอาความมาเลยครับ โอ้ย อีกดอกครับผม สองจูมครับผม อุ้ย งามขนาดเลยครับผม นี่ครับ ลางหม่องก็เกิดเป็นหมู่ ลางหม่องก็บ่เป็นหมู่ครับ หม่องละสองสามดอกนะครับเนาะ ลุ้นกันไปเรื่อยๆ ครับ สองจูม สามจูมครับ งามๆ เลยครับพี่น้อง เอ้ย คักเลยครับอันนี้ จูมสวยๆ แกงแซ่บๆ ครับผม อ๋อ อุ้ย ทางนี้บ่ได้ไปเห็ดเสือครับ เห็ดกอแดงแกงหวานครับผม บ้าหุ้ยครับ ส่ำไข่ไก่นี่ครับผม นี่ครับ ดอกหนึ่งตามผมบ่าวคอนมาเลยครับ ดอกนี้ยังบ่ทันใหญ่ครับผม งามๆ เลยครับ เห็ดหน้าแหล่ครับผม โอ้ เพิ่นมีกับของเพิ่นกินอย่างดีครับ หอยเดือ <laughs> เอาให้เพิ่นกินซะครับ ของแซ่บปันกัน กอแดงครับผม สองดอก โอ้ย กอแดง สองจูมติดกันเลยครับผม พี่ครับ จูมหนึ่งครับพี่ครับ งามๆ ครับ กอแดงอีกแล้วครับผม งามๆ เลยครับ ใกล้สิเต็มตาแล้วครับพี่น้องครับ ลุ้นนำกันอีกเด้อครับ เห็ดกอแดงนี่ครับผม ฝนตกใส่เนาะครับเนาะ ถืกขี้ดินเกือบมันบ่มีสีครับ อีกดอกครับผม ครับพี่น้อง เห็ดมันปูใหญ่ โอ้ย กำลังเห็นของเขาครับพี่น้อง มันปูใหญ่ครับผม ทางพี้ครับ เกิดบ่หลายเนาะครับเนาะ โอ้ย สมว่ามันปูใหญ่อีหลีครับ ดอกใหญ่ขายาวขนาดครับผม เห็ดกอแดงแกงหวานอีกแล้วครับ ดอกหนึ่งครับผม นี่ครับ ดอกหนึ่งทั้งโพดครับ ตามบ่าวคอนมาเลยครับผม งามๆ ครับ อีกดอกครับผม โอ้ย พี่น้องครับ เกือบสั่งกำปั้นผมเลยครับผม กอแดงดอกนี้ อุ้ย หวานคักขนาดเลยครับ เห็ดหลังแหล่ครับผม ครับพี่น้อง บานทั้งพี่ครับ บานสวยๆ ขายาวๆ ครับ เอ้ย ครับพี่น้อง พ้อหมู่นี่จูมครับ มีแต่จุ่มๆ เลยครับผม ครับผม ทางพี้ครับดอกหนึ่ง พี้ครับ เข้าไปในป่า มีดอกใหญ่ดอกน้อยนะครับเนาะ ดอกน้อยปาไปครับ เอาแต่ดอกใหญ่ จุ่มๆ งามๆ ครับ สองจูมครับผม พี้ครับจูมหนึ่งครับ โอ้ย ครับพี่น้อง ดอกนี่ โอ้ย เต็มสานเลยครับ แต่ว่าดอกยังงามเนาะครับเนาะ ท้องยังขาวครับ ครับจูมหนึ่ง ไว้ลงมาดุมสีครับ อุ้ย งามขนาดเลยครับ แม่นเบิดเลยครับบาด เรียงกันใส่หลาย อู้ ดอกนี้บ่ได้ครับ มีแต่จูมใหญ่ๆ สวยๆ ครับ ครับพี่น้อง เปิดใบตองออก อุ้ย คักนะครับบาด คักแล้ว คักแล้ว อุ้ย ตานซ่อนขนาดครับ คักแล้วครับ คักแล้ว มีแต่จูมเลยครับผม ครับ แม่นเบิดเลยบาด อู้ย หลายขนาดครับพี่น้อง อุ้ย คักแล้วครับพี่น้องครับบาดนี้ คักแล้ว คักแล้ว หลายคักอีหลีครับ ถอยมาพี้อีก เก็บแล้วค่อยตัดครับ อู้ย คักอีหลีครับพี่น้อง นะครับผม เห็ดหน้าแหล่ครับ สองจูมสวยๆ งามๆ เลยครับผม ครับ ทางพี้อีกครับผม โอ้ย พี่น้อง เปิดใบตองออก อุ้ย สองดอกอยู่ครับ สามดอก สองดอก ได้ดอกหนึ่งครับผม โอ้ย พี่น้องครับ สุดยอดมากๆ เลยครับผม หลายคักขนาดครับ เมื่อวานบ่ค่อยเห็นครับ มามื้อนี้บ่ได้ครับ มื้อนี้หลายครับ มื้อนี้ บ่าวครก็มาโฮมนี่อยู่ครับ วานเพิ่นดอกน้อยเนาะครับเนาะ บ่เห็น เก็บแล้วก็ไปตัดขาครับ ลุ้นนำบ่าวครไปเรื่อยเด้อครับ ว่าสิหมานบ่ มื้อนี้ ป๊าด พี่น้องครับ นี่ครับ ทั้งจูมทั้งบานมีเบิดเลยครับ บาน
สวัสดีครับ ก็ได้เวลาอวยกลับบ้านของบ่าวครลูกอีสานแล้วครับ ไปลุ้นไปรับชมนำกันเลยครับ ว่าบ่าวครสิโชคสิหมานบ่ครับมื้อนี้ เข้าป่าผู้เดียวนะครับเนาะ มาใหม่เก่าครับ มาภูจองครับ ไปลุ้นไปรับชมนำกันเลยครับผม
อุ้ย ถือว่าหมานคักแฮงครับพี่น้อง
เห็ดหน้าแหล่ครับ มีแต่ดอกจุ่มๆ ครับ จนพูนตาเลยครับผม จนได้ใส่ถุงเนาะครับเนาะ เหลือตาครับ กะต่านี่กะต่าใหญ่ครับผม บ่ได้เอากะต่าน้อยมาครับ ถือว่าหมานสุดยอดครับ มีเห็ดหน้าแหล่เห็ดกอเนาะครับเนาะ สุดยอดมากๆ ครับ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับ เอฟซีทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชมบ่าวครลูกอีสานนะครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามครับ ขอบพระคุณครับ บ่าวครขอฝากไว้อีกครับคลิปหนึ่งครับ ฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดทุกผู้ทุกคนครับ เอฟซีในประเทศและต่างประเทศเนาะครับเนาะ ท่านผู้ชมทั่วโลกครับ หรือว่าน้องนุ่งลูกหลานครับ ซอยมากดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวครลูกอีสานเด้อครับ เพราะบ่าวครลูกอีสานมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับ คลิปหน้าค่อยมาลุ้นกันใหม่ครับ ว่าบ่าวครไปไสครับ คลิปนี้ขอหยุดเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม ฝนก็สิมาอีกแล้วครับ